สีแดงครับผมกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเดินเบี้ยอีกตัว สีขาวจึงขยับเม็ด สีแดงขยับม้า สีแดงครับกินเบี้ย สีขาวใช้เบี้ยกินคืน สีแดงทิ่มเบี้ยอีกตัว สีแดงครับเปิดฉากกินก่อนอีกครั้ง สีขาวใช้เม็ด สีแดงขยับโคน สีขาวหลบตากด ฝั่งสีแดงขยับเม็ดขึ้นไป สีขาวจึงเอาเรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขึ้นไปผูก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวมีช่องเอาเรือมาโจมตีครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือผูก สีขาวโยนโคนตามลงมา สีแดงทิ่มไล่ สีขาวลุยเข้ามาต่อ สีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ยกินไล่ม้า ม้าแดงเดินไปจับเบี้ย สีขาวจึงเอาม้าขึ้นมาผูก ฝั่งสีแดงเอาโคนตามเข้าไป สีขาวเดินม้ามาไล่โคน ฝั่งสีแดงใช้เรือครับผูกโคน สีขาวจึงย้ายมาเดินโคนอีกตัว สีแดงหลบตากด สีขาวดันโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงเอาโคนกินเบี้ย สีขาวครับเอาม้าจับเรือ ฝั่งสีแดงขยับเรือถามต่อ สีขาวครับผมเดินโคนจับม้า ฝั่งสีแดงจึงกินเรือทิ้งไป สีขาวใช้ม้า ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวครับถอยกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเรือกดสองม้า สีขาวกินม้าหนึ่งตัว ฝั่งสีแดงใช้ขุนกิน สีขาวจึงเอาม้าอีกตัวครับผมกิน สีแดงถอยม้ากลับมากิน สีขาวใช้เรือกินม้าและผูกม้าไปด้วย ฝั่งสีแดงจึงเดินเบี้ย สีขาวตีลุก สีแดงหลบ สีขาวตีลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาเรือครับผมไปไว้ที่ตานี้ สีขาวจึงตีลุก สีแดงจับเรือ สีขาวครับผม เดินเบี้ยนะครับ ตานี้หยุดคิดอึดใจหนึ่งนะครับผม ตอนที่จะแลกเรือนะครับ ต่อมาครับสีแดง จึงเอาเรือกินเบี้ย สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวกินเบี้ยแดงเช่นกัน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวเอาเรือมาขวาง ฝั่งสีแดงยืดเรือออก สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดง หลบ สีขาวเอาขุนเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวจึงหงายเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยริม สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวใช้ม้าตีรุก สีแดงต้องเดินเข้า สีขาวจึงปิดเกม รุก จน